สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หลาวอิง ข่าวด่วนข่าวด่วนพี่น้อง <laughs> ด่วนอีหลี ตกลงครับ ลูกสาวเฮ้าลูกสาวเฮ้าได้ไปเล่นหมอลำแล้วไอ้ไรไปเล่นละครแล้วครับพี่น้อง เรื่องหยังของหนัง อ้าวทายกับทายทายแตกติ๊กแตกติ๊กแตก กับบอสโจกับอีหลาอุงอิงเฮ้าเนาะสุดท้ายก็ได้ ผู้กำกับก็ได้ติดต่ออีหลากับบอสโจไปเล่นละครเรื่อง สงครามหมอลำเนาะครับพี่น้องเนาะโยนเป็นละครช่อง3 31ครับพี่น้อง โอ้ยดีใจหลายพี่น้องดีใจได้ติดตามได้ไปเบิ่งอีกแล้ว ติดอีกแล้วงานนี้ครับพี่น้องติดละครอีกแล้วเด้อพี่น้องโอ้ย น้ำตาผมก็ยังไหลอยู่เลยเนี่ย พี่น้อง เพราะหยังบ่ เบิ่งนี่แหละเบิ่งนี่แหละหลายนี่แหละครับพี่น้องเบิ่งนี่แหละ ก็คือมื้อนี้ก็อีหลาก็ไป ถ่าย reading ที่ พระรามเก้าเนาะพี่น้องเนาะไปถ่ายเรื่องหนังคายอ้อไปเฮ็ด โปสเตอร์หรือว่าเฮ็ดหยังนั่นแหละครับพี่น้องถ่ายเอาไปลงโปสเตอร์หรือหยังหลายๆคนนะครับพี่น้องที่ได้เว้าไปแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็ มี การแบบว่าก็การว่าไม่มีการติดต่อขอให้อีหล่ากับบอสโจไปเล่นหมอลำต่อครับพี่น้องไอ้เล่นละครช่องวันนะครับพี่น้องช่องวันก็คือช่อง31เฮาที่เฮานั่นแหละครับพี่น้องแต่ก็เอิ้นช่องวัน นั่นแหละครับพี่น้องก็ได้ไปเล่นละครต่ออีกโอ้ยดีใจกับอีหลาครับพี่น้องที่สุดท้ายอีหลาเฮาก็ได้เอาสตาร์ทเริ่มต้นแล้วครับพี่น้องเรื่องแรกที่อีหลาเล่นก็คือคายอ้อเป็นหนังสิดังหรือบ่ดังก็ถ้าเบิ่งครับพี่น้องแต่ผมเชื่อว่าดังแท้สุดยอดแท้นั่นแหละครับพี่น้องพ่ออีหลาแสดงเรื่องไอ้คายอ้อเซตมันบอกครับพี่น้องอีหลาดังพุ่งเป็นพันล้านปั๊บวันนี้ก็อีหลาก็สิได้ไป เล่นละครสงครามหมอลำคนก็สิติดตามไปเบิ่งอีกครับพี่น้องมื้อนี้ คนก็สิติดตามไปเบิ่งหลายแล้วมื้อนี้เพราะว่าอีหยังก็มีนักร้องดังๆนะครับพี่น้อง ไผครับพี่น้อง ก็คือ <laughs> โอ้ยผมก็เริ่มแล้วนะพี่น้องนักร้องดังแท้ๆนักร้องดังแท้ๆคือ ต่ายอรทัย พี่น้องเอ้ยสมองคักลืมคัก ต่ายอรทัยพี่น้อง แต่ก็ต่ายอรทัยก็ได้ไปเล่นอยู่แล้วครับเป็นเล่นน้ำอยู่แล้วเป็นตัวหลักของเขาอยู่แล้วครับพี่น้องแต่อีหลาได้ไป เสริมก็คงกำลังหานะครับพี่น้องก็คงกำลังค้นหานะครับพี่น้องค้นหา นักร้องแสดงหรือว่าจังใดแหละครับพี่น้องแต่ก็คือ เขาบ่ทันได้ถ่ายครับพี่น้องเขาถ่ายหลังไอ้คายอ้อจบครับพี่น้องคายอ้อจบเขาถึงได้ไปถ่ายทำช่วงนั้นแหละครับพี่น้องก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามนะครับพี่น้องคิดว่าบ่แน่ใจว่าน่าสิมีพี่ไผ่นำบ่ครับเพราะว่าไอ้ ต่ายอรทัยกับไผ่วงศธรเนี่ยชอบไปแสดงคู่กันอยู่แล้วครับพี่น้อง จังใดก็ถ้าเบิ่งครับพี่น้องว่ามีบ่ เฮาก็คอยไปเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าติดตามว่ามื้อใดมื้อนั้น ก็เดินเรื่อยโดนเติบครับพี่น้อง เดินโดน เพราะว่ากว่าสิจบหนังเรื่องคายอ้อกันนู่นน่ะครับพี่น้อง เดือน เขาบอกเห็นบอกว่าถ้าลง เขาลงประมาณมิถุนาครับพี่น้อง มิถุนาก็พอดีเลยครับพี่น้อง ช่วงนั้นก็กำลัง อีหล่าก็กำลังสิปิดวงพอดี ก็อาจสิได้ไปเปิดโตเพิ่นหยัง อาจสิว่าปิดวงนั่นแหละครับพี่น้อง ปิดวงแล้วก็ได้ไปนั่น แต่ก็ปิดวงก็อีหล่าก็ไปพุ้นต่อนะครับพี่น้องเนาะ ไปยุโรป แล้วก็ถ้าเบิ่งก็เปลี่ยนแปลงได้ครับพี่น้อง เพราะยุโรปมันไกล อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ได้ เพราะว่าถ้าอีหล่ามีละครนี่แล้ว อีหล่าอาจจะไปบ่ไปยุโรปก็ได้ อาจทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ จังใดเฮาก็คอยสนับสนุนอีหล่าอยู่แล้วครับ คอยสนับสนุน คอยติดตาม คอยเบิ่งอีหล่าเนาะ แม้แต่อีหล่าสิไปเล่นหม่องใดแสดงหยัง เฮาติดตาม เฮาเชียร์ FC พลังเงียบครับพี่น้อง จังใดสู้ ถึงสิเป็นจังใดก็ตาม ซุมื้อนี้ ขอให้ได้ไปคอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์อีหล่า สุดยอดครับพี่น้อง ขอให้และอย่างหนึ่งอ่ะ ผมกับมื้อหนึ่งอ่ะสิ ผมก็ถ่ายไปถึงสี่เรื่อยๆเนาะ ผมก็บ่ได้รีบร้อน คือเว้าง่ายๆก็ได้รายได้มื้อใดก็มื้อนั้นละ เพราะว่าบ่อยากสิแบบเร่งรีบ บ่อยากที่แบบว่าต้องจังใดต้องได้ บ่ต้องคิด บ่อยากคิดจังซั่นแล้วครับพี่น้อง เพราะหยัง คันคิดไปแล้วเฮ็ดให้เฮาเนี่ยเครียด เฮาเนี่ยวางแผนไว้ บ่ต้องไปวางแผนครับพี่น้อง คือเว้าง่ายๆก็คันมื้อใดเฮาขอได้ก็คือมื้อนั้นก็คือว่าโอเค สุดยอดจังซี่แหละครับพี่น้องเนาะ จังใดก็คอยมาติดตามแท็กซี่หลงทางชาแนลบ้างเด้อครับพี่น้อง แล้วก็แท็กซี่หลงทาง FC อุ๋งอิ๋งนะ โอ้ย เว้าแล้วเว้าเร็วหลายครับพี่น้อง เว้าเร็วหลาย ลิ้นพันกันหมดแล้ว <laughs> จังใดก็คอยเบิ่งคอยแยงกันเนาะ คอยเชียร์เนาะ บ่ว่าอีหล่าไปเล่นไสก็คอยสนับสนุนคอยเชียร์ นี่แหละครับพี่น้อง คนเฮาสิบ่เชียร์คนบ้านเฮาก็คือสิไปเชียร์ไสครับพี่น้อง บ้านเฮาจังใดครับ คือคนศรีสะเกษบ้านเดินนำกันนะครับพี่น้อง อีหล่าก็คือศรีสะเกษ ผมก็ศรีสะเกษ เหลือได้นี่ก็ล่ะ ได้มาติดตามอีหล่า เพราะว่าหยัง เพราะว่านี่ละ ผมไปเห็นเขียนว่าเด็ก 16 ปี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากศรีสะเกษนี่แหละครับพี่น้อง ผมเลยได้เข้าไปเบิ่ง พอเข้าไปเบิ่งแล้วก็เลยมันถืกใจ ว่าไงครับ คือมื้อนั้นก็คือแบบว่ามันแทงใจปี๊ดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย มันจี๊ดเลย แทงใจเฮาเลย ก็เลยได้มาติดตามเบิ่ง ได้ค้นคว้าหาว่าผู้หญิงคนนี้คือไผ ไปอยู่ไส ไปแสดงไสแหน่จั่งซี้ ติดตามมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนสุดท้าย แรกๆ ก็บ่กล้าที่ไปเข้าไปหาใกล้นะครับ เพราะพี่น้อง ว่าแรกๆ ก็สิ คือสิ ตอนนั้นผมก็คือสิมองไอ้ สายห้าที่ไปมื้อใดก็ฝนตกมื้อนั้นนั่นแหละครับพี่น้องนั่นแหละ ผมก็บ่ได้เข้าไปหา ผมก็ได้แค่นั่งถ่าเบิ่งนี่แหละพี่น้องเนาะ ได้นั่งเบิ่งอีหลานั่นแหละบ่ได้ไปกล้าบ่กล้าไปถ่ายรูปบ่กล้าไปหยังเลยครับพี่น้อง แต่สุดท้ายมื้อนี้ได้ไปหาใกล้ชิดอีหลาได้ติดตามอีหลาโอ้ยดีใจครับพี่น้องเนาะดีใจ ถึงสิได้ติดตามหน่อยหนึงก็ยังดีครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ต้องว่าเรื่องปกติมันก็เรื่องหาเงินหาทองมันก็บ่แบบว่าบ่ได้ รวยเนาะบ่ได้มีเงินหลายประมาณที่อย่างนั้นก็คือ ไปเพราะว่าความฮักอะครับพี่น้อง เพราะความฮักถึงสิเป็นจังใดก็ไป เพราะฮักอยากเบิ่งอยากไปอยู่ใกล้ๆคือแต่ก่อนนะครับพี่น้องที่ผมชอบไปอยากไปเบิ่งหาไผสิผมก็จะไปแบบใกล้ๆไปเบิ่งสินะพี่น้องเนาะมืดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเปิดไฟก่อน เปิดไฟบอกโอ้ยพี่น้อง มืดคัก ว่าแบบมืดๆนะบ่เป็นหยังแล้วครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องก็ความฮักความแพงก็เลยได้ติดตามอีหลามาได้เบิ่งแม้แต่อีหลาได้ เป็นจังไดเฮาก็คอยไปเบิ่งแม้แต่อีหลาไลฟ์สดไลฟ์หยังกันที่คอยไปเบิ่งคอยกำลังใจให้ตลอดครับพี่น้องโอ้ยจังไดเฮาก็คอยถามไปเบิ่งอีหลาเนาะมีสองอย่างครับหนังคายอ้อกับ ละครสงครามหมอลำครับพี่น้องก็จังไดก็คอยติดตามไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งไปแย่งน้ำกัน มื้อนี้คืออีหลาก็เล่นอยู่เกาะลอยศรีราชาเลยครับพี่น้องเนาะ เกาะลอยศรีราชาแล้วมือหลังเนี่ยจะพาหาพาลูกไปเล่นอยู่ว่าเกาะลอยศรีราชาเนี่ยคือเบิ่งบรรยากาศแล้วมันหนาโอเคนะครับพี่น้อง แล้วก็นี่แหละบ่ไกลครับพี่น้องแต่มื้ออื่นก็ มื้ออื่นนี่ล่ะสิมาเล่นแถว เขาเอิ้นตลาดนัด เรือบินครับพี่น้อง ตลาดนัดเรือบินมื้ออื่นจังไดก็คอยไปติดตามไปเบิ่งเนาะครับพี่น้อง แล้วก็อีกมื้อหนึง ก็อีหล่าสิไปเล่นอยู่ คลองเจ็ดครับพี่น้องคลองหลวงคลองเจ็ดอะครับพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วอีหล่าก็สิกลับมาแถวบางพลีอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง จังไดก็ติดตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณครับ FC อีหล่า FC อุ๋งอิ๋งมื้อนี้สวัสดีครับ